Jujur sesu bilang kalau
ครับผมได้ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อ้าว
เราเราหารครึ่งกันครับ สมมติตู้ไหนตู้ไหนมีหมื่นหนึ่งเนี้ยผมก็เก้าพันแล้วก็ไอ้
ถูก
ไอ้นี่เอาไปพันหนึ่งครับ
อุ้งมังคุด
ใช่ครับ
ครึ่งแล้ว
เทพเจ้าอุ้งมังคุด
เรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ย
ไม่เรียน
ขึ้นมาขึ้นมา
ใช่ครับ การเรียนการเรียนทำให้ชีวิตเราวุ่นวายครับ
มึงขึ้นมาเร็วเดี๋ยวเสียเวลา
เพื่อนฉีด
แค่คิดถึงคุณก็ไม่มีเวลา
น้ำบอก
เสียเวลา
เอออุ้งมังคุด
เร็วๆเออกูรู้แล้วขึ้นก่อ
อุ้ง มังคุดอ่ะ
ซาร่าไหมครับ
กูตีหัวแตกเลยนะ
โอ้ย
เออสมควร
อาราไม่ดีครับ
เฮ้ยเทเลอร์ว่าจะไปตู้อยู่ไปดูว่าคือใครฮัลโหล
ยาแก้ปวดหัว
ฮัลโหลเหลือเปล่า
อ้าวไม่คุยกันเหรอ
พี่โทนี่
ถามก่อนว่าอยากปวดอะไรถามก่อน
ว่าไง
สู้ไหมครับ
เอาไปไหนแล้ว
อยู่ในรถ
อันนี้คือ
อะไร
เขาน่าจะไม่เจอเคยเจอคนแบบเราอะ
เจอมีแฟนปวดหัวมีผัวปวดหีช็อกเลย
พูดไม่ถูกเลยดูดิโลกเลย
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปต่อยังไงเลยครับ
ทำอะไรแล้วทำอะไรอ่ะ
อยากปวดอะไร
แล้วคนผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ยเราคุยมาตั้งนานแล้วไม่รู้จักชื่อชื่อทอเหรอครับ
ชื่อ ฮะ
ชื่อทอเหรอ
เออเออ
ชื่อคล้ายผมชื่อคล้ายผมเลยครับผมชื่อทอ
ไม่เพื่อนของชื่อปอครับ
พี่โทนี่
เออโอ้
อันนั้นช่วย
ยังคุยกันนะ
อุ่งด้วย
ไปไหนเราไปไหนเราจะไปไหนเนี่ยทำอะไรต่อเนี่ย
ฮะ
ได้ชื่ออุ๋งเหรอครับ
รอรอป้า
เอาป้าป้าเราคือใครอะ
ใช่ ป้ามังกรไงเดี๋ยวรู้หรือยังว่าป้า รู้ยังอ่ะ
ป้าชื่อมังกร
ป้ามังกร
คุณคุณแฮะ
เหมือนน้องผมครับน้องผมชื่อมังกือครับ
มังก
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ร
พี่โทนี่รู้จักหรือเปล่า
มังกรมังกร เอส แอล เหรอ
ใช่ค่ะ
มังกรมาริโฮน่าหรือเปล่าครับผม
เฮ้ยป้าเราอยู่ไหนอ่ะขึ้นรถมาดิเราขึ้นรถมาดิหน่อย
เชี่ยเด็กแว้นเลย
แป๊บนึงนะฮัลโหลครับฮัลโหล
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกหมูอีกคนใครอ่ะ
อ่า ไม่แน่ใจ
ไม่ได้มากับเราใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ได้มาผม
ฮัลโหล
ฮะน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอยู่ในตู้
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้หรือเปล่า คนที่เจออยู่ เอ้ย แต่นั่นหัวสีดำไม่น่าใช่
ใช่มาถามชื่อนามสกุลก็เฉยๆนะชื่อคุณ ถ้าสมมติถ้าเขามาถามชื่อให้พี่ด้วยโอเค
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
แล้วเออแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าขึ้นมา
ฮะ
ที่ผมบอกว่ามังกรแล้วมังกรมารับตอนไหนอ่ะ แล้ว
ไม่ได้มารับ
แล้วรอป๋าอ๋อรอเข้ามาเหรอ
พี่ พี่โท ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ก็รอเรามารับ
มา พี่พี่โทนี่รู้จักไหม
มังกรเหรอนะ
ใช่
รู้จักดิ ก็มังกรไงใช่ปะล่ะมังกรก็มังกร ก็มังกรแซ่หลีไง
ครับ
เอาเป็นพ่อเราเหรอ
ใช่
เคสมาครับ
เคยแบบว่าเคยแบบ เคยคุยกันอยู่จังหวะหนึ่งอะ
ว่าแหละว่าแหละ
แล้วป้าเราจะมามาตอนไหนอะก็ไม่รู้คือเราเข้ามารอป้านะ ใช่ปะ แล้ว พี่คุยกับใครเนี่ย ช่างได้ยินเปล่าอะ
ได้ยินครับ เขาหูดับหรือเปล่าพี่โทนี่
เหรอ
ได้ยินหรือยังคะ
ได้แล้ว
ใช่นนนนมารอทุกวันเลยค่ะมีคนในครอบครัวบอกว่า เอ่อ
ไม่เอาครับ
ม้าแอบเอาป๊าไปรักษาเอง
อืมเอ้า
เลขสองเจ็ดสองครับสองเจ็ดสอง
เลขอะไรครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วมาเราคือชิอ๋อชิลีนป่ะมาเรา
ใช่ค่ะ ม้า มีม้าตั้งสามคน ฮะมีโทนี่เปิดเพลงเหรอ
อ่าช่างเปิด
มึง เข้าให้ให้ข้ามเลยปะครับ
ใช่แล้วพี่จะไปไหนเนี่ย ขายยาเหรอ
ไม่ใช่เออนะเปิดเพลงมา
แต่คิดอย่างอื่นไม่ได้เลย ลองดิพี่
อะไร
สักตั้ง สักตั้ง
ลองอะไร
ฉายา
ตำรวจโหด
ปูน
โหดเราจะไม่มีใครทำจบปูนขายยาเลยเห็นไหมดูจุดยาดิครบทุกจุด เราก็อยากฟังอะไรที่อยากฟังตาม อันนี้ก็เมื่อกี้เปิดก็อยากฟังบ้างอะ
คะแนนคะแนนแข่งครับเลยอะ
แตกในพอแล้วในถุงพอแล้ว
ป้องกันนะเว้ย โลกเขาน่ากลัวเลยนะ
อะไร
ใช่
อย่าไปคิดมาก
ใช่เหรอมัน
มันเป็นเรื่องเล่า
อ๋อ
มึงลองคิดสภาพมึงลองมึงลองคิดสภาพดิพีเตอร์มึงไปดูดปากกับคนที่เขาเป็นแบบเป็นโควิดอย่างเงี้ยแล้วมึงแลกน้ำลายกับเขาอะแต่จังหวะที่แบบว่ามึงแลกลิ้นกันแล้วถูน้ำลายใส่คอ
ข่าวเป็นตู้
ถือว่าใส่คอด้วยเหรอ
เออแบบว่าเออมึงลองมึงลองคิดสภาพดิกำลังแบบดูดปากกันการดูดปาก
แก๊งพี่ทั้งสองเลยเหรอ
อย่างเงี้ย
ใช่
เออ
โอ้โห
มันนั่งจังหวะไหนวะน่ะ
โอ้โหเป็นแบบนี้ทั้งแก๊งไหมหรือเป็นแค่สองคนนี้
คำว่าดูดปาก
แล้วพี่เป็นไหม
สุดท้ายมันก็ต้องแลกน้ำลายถูกไหมแล้วโควิดมันมันมันติดกันทางน้ำลายถูกปะล่ะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ไปเป็น
กูก็เลยกูก็เลยอยากรู้ว่าที่ไอ้มงมันบอก
มันเป็นเรื่องเล่า
ไม่อยากให้มือเลอะอะไรกูเลยอยาก
ชาวบ้านเขาก็มองกันไปทั่ว
แล้วคนเลยน้ำเบ้าเนี่ยเขาเขาใส่ถุงมือไหม
แล้วแล้วไอ้ไอ้น้ำว่าวมันมี
ไม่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 น้องมันมีมันมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสเขาบอกว่ากิน
ป้า ป้าต้องคืนนะ ไม่งั้นป้าต้องขัดดอกนะ
พี่
ให้หลังวันที่ห้าได้ไหม
คือถ้าไม่คืนก็ขัดดอกไปก็นั่นแหละสัญญาก่อนเอ้ยสัญญาเป็นก่อนไปแค่นั้นแหละ
อันนี้ปังไม่รู้เรื่องนะเอ้ยเอ้ย
สัญญาแล้วนะอ้าวสัญญาแล้วอ้าว
อย่าทำเด็กโอ้ยบ้า
ไม่เอาแล้วได้ไหมเงินอะไม่เอาแล้วได้ไหม
สัญญานะถ้าไม่คืนเอาตัวขัดดอก
คือคุณเข้าใจป่ะแบบตอน
นี่ใครอะที่เล่นเหรอ
เป้า ลากเป้าไปมันจะอะไรนะ
อะไรครับ
ชักว่าวชักว่าวได้ครับลมแรงๆอ่ะเราเราถามปังคงเออปังคง
เดี๋ยว อ๋อใช่เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับปังเอง
เนี่ยแม่เรามาแล้วเนี่ย
เนี่ยถามปังคุง
มา
ว่าเวลาฝนตกชักว่าวได้ไหม
มา
เสียงแบบแก่แล้วมา
เมื่อกี้เขาถามว่าปังคุงว่าเวลาฝนตกชักว่าวได้ไหม
มันไม่ได้ มันไม่ได้
ได้ทำไมจะไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เสียงมันมัน
อ่ะถามหน่อยว่าใครมีกฎหมายข้อไหนว่าฝนตกแล้วห้ามชักว่าวอ่ะถามจริง
อ่ะถูก
ก็เดี๋ยวมันจะชักว่าวไม่ขึ้นไงมันจะชักว่าว
โอ้โหตัวผิวเลยตัวผิวเลยฝนตก
โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ